สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Rise and Conquer ช่องที่จะพาคุณไปสู่พลังใจแรงบันดาลใจและความสำเร็จในชีวิตวันนี้ผมมีคำคมที่ทรงพลังที่สุดประโยคหนึ่งจากภูมิปัญญาตะวันออกมาแบ่งปันให้ทุกคนได้คิดและนำไปปรับใช้ คำคมนั้นก็คือ รู้เขารู้เราร้อยครั้งรบร้อยครั้งชนะ นี่คือคำกล่าวของซุนวูปราชญ์การศึกผู้ยิ่งใหญ่แห่งจีน ที่ไม่เพียงใช้ได้กับสนามรบเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่าในทุกยุคทุกสมัย คำว่า รู้เขา หมายถึงการรู้จักคู่แข่งรู้จักสิ่งที่เราต้องเผชิญไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆในชีวิตการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านทำความเข้าใจทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุด แต่เพียง รู้เขา อย่างเดียวไม่เพียงพอซุนวูยังบอกว่าเราต้อง รู้เราด้วยรู้จักตัวเองรู้จักจุดแข็งจุดอ่อนความสามารถและข้อจำกัดของตัวเองคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมักเป็นคนที่กล้ายอมรับความจริงไม่หลอกตัวเองและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราทั้งรู้เขาและรู้เราความมั่นใจจะเกิดขึ้นกลยุทธ์ที่ชัดเจนจะตามมาและผลลัพธ์ย่อมเป็นชัยชนะไม่ว่าจะในสนามรบของธุรกิจการงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ลองมองรอบตัวเราทุกความท้าทายที่เข้ามาเปรียบเสมือนสนามรบเล็กๆของชีวิตเช่นการสอบแข่งขันการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆการทำงานร่วมกับทีมหรือแม้แต่การต่อสู้กับอุปสรรคภายในใจของเราเองหากเราไม่เข้าใจปัญหาไม่เข้าใจตัวเองเราก็เหมือนกำลังเดินเข้าสู่สนามรบแบบไม่มีกลยุทธ์ แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้เตรียมตัวและวางแผนทุกความท้าทายก็จะกลายเป็นโอกาสที่เราจะเอาชนะและก้าวไปอีกขั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ยากๆจงถามตัวเองว่าฉันรู้จักเขาดีพอหรือยัง และฉันรู้จักตัวเองจริงๆหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่คุณก็พร้อมที่จะชนะในทุกสมรภูมิแล้ว สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าคำคมโบราณอาจเป็นถ้อยคำสั้นๆแต่ความหมายของมันคือเข็มทิศชีวิตที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จทีละก้าว และนี่คือพลังของคำว่ารู้เขารู้เราร้อยครั้งรบร้อยครั้งชนะ